สวัสดีครับ รายการหมีชาแนลนะครับทีวีวันนี้ เราจะมาเสนอเกี่ยวกับ สินค้าบริโภคมีอะไรนั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ครับวันนี้เราก็มาดูราคาสินค้าเกี่ยวกับผักนะครับ ว่าราคาจะขึ้นราคาจะไปถึงไหนแล้วเราลองมาอัปเดตกันนะครับ ดูเหมือนว่า ผักมีราคาสูงขึ้นกว่าสัปดาห์ที่แล้วนิดนึงนะครับ นี่ก็ยังมีผักบุ้งอยู่ในราคากรัมละห้าบาทอยู่นะครับตลาดกลางรังสิต หรือในนามของเราก็คือว่าตลาดลับๆที่อยู่ใกล้ๆสนามบินดอนเมืองแต่ว่าไม่มีใครรู้จัก ก็อันนี้ก็จะเป็นราคาส่งนะครับ ดูเหมือนว่า กะหล่ำปีก็จะขึ้นราคาด้วยนะครับ ราคาต้นหอมก็จะอยู่ที่ สิบสองบาทต่อขีดนะครับ พริกนี่ ขีดละหกสิบห้าบาทนะครับ ก็ยังมีราคาสูงอยู่ มันฝรั่งก็สามสิบห้าบาทนะครับกิโลกรัมละ ราคา ราคาเมีย
เขาจะ ขายให้เขาเอามาช่วย
ตอนนี้นสอยู่ที่โลเท่าไหร่จิต อ๋อยังไม่ขึ้นราคาเดิมอยู่ใช่ไหมฮะ มีอะไรขึ้นมั่งครับตอนนี้ ยังไม่มีอะไรขึ้นราคาเนอะ โอเค ครับ เราก็มาดูราคาเกี่ยวกับเอ่อของทะเลนะครับกุ้งก็อยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสามสิบบาทนะครับ ที่อื่นราคาเท่าไหร่กันบ้างครับ หอยลายอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบห้าบาทครับ หมึกก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่เริ่มต้นราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับ ไข่สดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเบอร์ศูนย์นะครับ นอกนั้นก็คือตามราคานี้เลยนะครับ ในตลาดส่งของตลาดกลางรังสิตนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูราคาสินค้าแล้วแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้างครับ เออราคาสูงขึ้นหรือว่าแพงขึ้น คอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม เอ่อกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจช่องหมี Channel ที วี ช่องใหม่สำหรับหมี Channel โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ